สิ่งสำคัญเลยค่ะ ป้องกันตัวเองไม่ให้ตก below standard ก่อนนะคะ วิธีป้องกันก็คือดูแล defect rate นะ และ จัดส่งแบบมี tracking มี A scan ภายใน handling time ให้มากที่สุดนะคะ ที่สำคัญข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือตรวจ seller level ทุกๆวันที่ 20 เมื่อวานนี้วันนี้วันที่ 21 เพราะฉะนั้นวันนี้ มันจะขึ้น seller level เลขใหม่แล้วนึกออกปะมันตัดรอบทุกๆวันที่ 20 ของทุกๆเดือนนะคะ เดี๋ยวลง detail แล้วจะรู้ว่าทำไมวันที่ 20 ถึงสำคัญ ผลร้ายของการตก below standard บางคนที่ ก่อนหน้านี้ที่มีหลายคนยังไม่เข้าใจเรื่อง below standard และเข้าใจไปว่าถ้าเกิดทิ้งเอาไว้เดี๋ยวมันจะหายไปเองนะ มันไม่หายไปค่ะ เพราะว่าถ้าตก below standard ปุ๊บ ข้อแรกเลยที่จะกระทบกับเราในเชิงของยอดขายและค่าธรรมเนียมคือ traffic เราจะลงไป 20% และค่าธรรมเนียมเราจะขึ้นอีก 4% บางคนเพิ่งมาสังเกตว่าทำไม เอ๊ะ eBay ขึ้นค่าธรรมเนียมหรือเปล่า เปล่านะ แต่ว่าตก below standard ค่าธรรมเนียมจะขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ให้ระวังเลยไม่อยากให้ตกข้อแรกนะคะ Search Ranking ตก แล้วก็ Final Value Fee เพิ่ม แถมยังเปิด Account ใหม่ก็ไม่ได้ เพราะว่าเปิดมาใหม่มันจะเป็น below standard ขอ Selling Limit เพิ่มก็ไม่ได้นะ มันจะแก้ยากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าตก below standard นานเกิน 60 วัน จะโดน demote ร้าน คือ downsize ร้าน เช่น ถ้าเราเป็นร้านไซส์ใหญ่ Premium Anchor Enterprise นะคะ จะโดน downgrade ร้านเป็น Basic เพราะว่าถ้ายิ่งตก below standard นานขึ้นนานขึ้นติดกันเกิน 3 เดือนแล้วไม่ดีขึ้นเลย จะเริ่มโดนลด selling limit แล้วถ้าโดนลด selling limit แปลว่าอะไร แปลว่า 1. Listing โดน end 2. ปั๊มออเดอร์ยากขึ้น เพราะไม่มีของไม่มี selling limit เหลือให้มาปั๊มออเดอร์นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะยิ่งรอดออกจาก below standard อะยากขึ้นเรื่อยๆนะ ตรงนี้ก็เลยอยากย้ำว่าอย่าตก แล้วถ้าตกนานเกิน 1 ปี ก็ account restricted แปลว่าขายไม่ได้ยังซื้อได้นะคะ อย่าตกเนาะโอเค สาเหตุที่ตก below standard นะคะ เพราะว่ามีเรื่องของ defect และ case closed without seller resolution สูงเกิน 0.3%นะ สิ่งที่ต้องทำคือต้องปรับปรุงเรื่องของบริการและรับมือเคสให้ดีขึ้น ปรับปรุงเรื่องของบริการก็คือการดูแลลูกค้า การจัดส่งให้ทันเวลา ส่งสินค้าที่ถูกต้องไม่มีปัญหาไปให้ลูกค้าอย่างนี้นะคะ ดูแลเคสและบริหารสต็อกให้ดีขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราขายที่ .com จะดูเฉพาะอันที่ไป USA ย้อนหลัง 12 เดือน หรือถ้าเรามีออเดอร์เยอะใช่ไหมอย่างที่บอกคือเรามีออเดอร์เกิน 400 ออเดอร์ เราจะได้ตัดรอบแบบ 3 เดือน ทางแก้ข้อแรกของ below standard คือปั๊มออเดอร์ให้อยู่ในรอบ 3 เดือนให้เร็วที่สุด เพราะว่ายิ่งเราโดนประเมินผลแบบ 12 เดือน มันแปลว่าเคสเก่าๆ ทั้งหลายที่เคยมีปัญหา มันไม่เคยโดนล้างออกไปจากระบบ ถูกไหมเราจะต้องการล้างเคสเก่า ทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง เริ่มต้นใหม่ เราจะต้องปั๊มออเดอร์ออกมาให้มีเกิน 400 ออเดอร์ภายใน 3 เดือนหลัง หรือเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ย นี่ถึงเป็นเหตุผลว่าใน Account ของเราจะต้องมีบ้างสินค้าราคาถูกขายง่ายเพื่อขายเอาออเดอร์นะคะ แล้วก็สินค้าบางตัวอาจจะแบบราคาสูงหน่อย margin หนาหน่อย อย่างนี้เราขายเอากำไร มีการ balance วางกลยุทธ์ให้กับร้านของเรา เพราะว่าการมีออเดอร์เยอะก็ช่วยชีวิตเรานะคะโอเค ตรงนี้ข้อแรกตรวจ Seller Level ทุกวันที่ 20 เพราะนาทีทองของการแก้ไขคือวันที่ 21 ถึง 30 ของ 3 เดือนแรก คือ below standard เนี่ยช่วงแรกอะ่ะมันจะมี grace period นิดนึง คือถ้าเกิดว่าเราดีขึ้นหรือเราปรับปรุงได้ เขาจะรีบๆหายไปให้อย่างรวดเร็วในช่วงแรก แต่ถ้าเรายิ่งติดไว้นาน แล้วเราก็ไม่แก้แล้วเราก็ไม่หลุดทีเนี้ยมันก็จะลงไปเรื่อยๆ ใช่ไหม ตรงนี้ตรวจวันที่ 20 นะคะ แล้วก็ช่วงเนี้ยเหมือนอย่างวันเนี้ยวันที่ 21 ไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ย เราจะมีเวลา 10 วันเนี้ยในการแก้ไขสถานการณ์ บางคนถ้าเป็น Account ที่ค่อนข้างใหญ่ หรือว่าออเดอร์เขาเยอะอยู่แล้วเนี่ยเขาปั๊มเอาของมาขายลดราคาเพิ่ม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 เข้าไปอ่ะเขาก็ละลายเปอร์เซ็นต์ของ defect ไงละลายเปอร์เซ็นต์ defect ลงไปใช่ป่ะคะ แล้วเขาก็รอดเขาก็ไม่ต้องตกไปเลยตั้งแต่ต้น หรือถ้าเคสไหนที่เขาได้รับการตัดสินว่าแพ้ แต่เขาอะมีเอกสารหลักฐานที่ยืนยันว่าเขามีD-scan ใน zip code เขาก็ไปขออุทธรณ์ให้ CS พิจารณาหลักฐาน แล้วดูว่าเผื่อจะตัดสินใหม่อย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็มี 2 วิธีคือปั๊ม transaction มานะคะละลาย defect หรือแก้ยื่นอุทธรณ์เพื่อขอพิจารณาตัดสินเคสใหม่ ทางไหนที่เราทำได้เราต้องดูเพราะว่าแต่ละกรณีไม่เหมือนกันเนาะโอเค ตรงนี้สิ่งที่แนะนำนี่ค่ะ ก็เลยเป็น 2 ข้อ คือการทำโปรโมชั่นลดราคาหรือทำแคมเปญกับลูกค้าใน US เพื่อเพิ่มฐานของการคำนวณตอนที่เราเห็นสูตรคำนวณถูกไหมเพิ่มตัวข้างล่างให้เยอะขึ้น เพิ่มออเดอร์ให้เยอะขึ้น จะได้ละลาย defect หรือเคสที่มีปัญหาแต่เรามีหลักฐานว่าเราควรจะชนะเราน่าจะเป็นฝ่ายถูก รับพิจารณาใหม่ ทั้งหมดนี้ทำไปเพื่อละลาย defect ให้เปอร์เซ็นต์ defect มันต่ำๆ แล้วเราจะได้หลุดพ้น below standard นะคะ วันที่ 20 อย่างนี้ค่ะรอบประเมินเนี่ยมันก็คือจะประเมินไปจนถึงสิ้นเดือน แต่ว่าพอ forecast น่ะเขาจะบอกเราทุกๆวันที่ 20นึกออกไหมแล้วเราจะเหลือ 10 วันนี้เป็นช่วงแก้ไข นี่คือเหตุผลว่าแนะนำให้ทำปั๊มออเดอร์ให้รอบประเมินของเราอะเป็นแบบ 3 เดือนให้เร็วที่สุด ให้ดูตัวอย่างของเพื่อนที่ตก below ไปแล้วนะ คลิกเข้าไปอ่านได้นะคะ คือเราก็ดู seller level นะคะ แล้วก็มันจะเขียนว่าเราอะตก below standard แต่ว่าเรายังสามารถปรับปรุงได้นะคะ There is still time to improve คือยังมีเวลาให้ปรับปรุงนะคะ เราก็กดไปจนตัวอักษรสีน้ำเงินนี้เลยนะคะ กดเข้าไปอ่านจากตัวอย่างนะคะ เราก็จะเห็นว่าเขาติด below standard ตอน August ปีที่แล้วนะ เพราะไม่แก้เคส มันจะมีเครื่องหมายตกใจให้ดูว่าติดเพราะอะไร เหมือนเดิมเราก็กดตรงรูปสามเหลี่ยมลงนี่ว่า detail เป็นอย่างไร พอกดเข้าไปดูนะคะ มันจะดูได้สองจุด หมายความว่าวิธีการดู ข้อแรกเราต้องดูก่อนว่าเราอะอยู่ในรอบการประเมินแบบ 12 เดือน หรือรอบ 3 เดือน สมมุติสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยแน่ใจตัวเองนะ มันกดเข้าไปดูในนี้ได้ ก็จะเห็นว่ามี monthly breakdown ให้ดูนะคะ และก็จะมีให้รู้เลยว่าปัญหาคือเป็นเพราะ case closed without seller resolution ก็คือปัญหาคือตรงนี้นะคะนะ Case closed without seller resolution พอเรากดเจ้าสามเหลี่ยมรูปนี้ลงมาดูรายละเอียด เราก็จะพบว่าตรงนี้ October 2017 ถึง September 2018 แปลว่าเราโดนตัดรอบแบบ 12 เดือนอยู่นะคะ ก็มาดูไส้โดยการกดปุ่มที่เขียนว่า See Cases แล้วเราก็จะเห็นหน้าที่ขึ้นตุ่มสีส้มให้เราเห็นว่ามีปัญหาอะไรนะ แล้วตุ่มสีส้มทุกๆ ตุ่มเนี่ยกดเข้าไปเนี่ยมันจะบอกว่าเป็นเพราะ INR หรือเป็นเพราะ SNAD นะคะ พอเราเข้าไปดูปั๊บอย่างอันเนี้ยเราเห็นว่า คนนี้มี INR หรือมี SNAD ที่เขาอะปิดเคสช้า ปิดไม่ทัน 3 วัน แล้วผู้ซื้อยกระดับเคส แล้วเขาได้รับการตัดสินว่าเขาแพ้เคส เขาก็เลยมีเคสเยอะมากจนตก below standard ถ้าเราดู monthly breakdown เราจะเห็นรายละเอียดเลยว่าแต่ละเดือนอย่างนี้นะ เราอะมีออเดอร์กี่ออเดอร์ ยอดขายเท่าไหร่ คืออยู่ข้างล่าง นี่คือ monthly breakdown นะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ อยากจะรู้ว่าตัวเองมียอดขายเท่าไหร่ในแต่ละเดือนเดือนไหนขายดีกว่ากันหรืออะไรเงี้ย เราก็สามารถเข้ามากด monthly breakdown ดูได้นะ ไม่ต้องรอว่าเราจะมีเคสหรือไม่มีเราเข้ามากดดูได้ แต่เวลาเรากดดูอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่าเดือนนี้ไม่มีเคสไม่มีปัญหาอ้อเดือนนี้มีเคส เดือนนี้ไม่มีนะ อ๋อ แสดงว่าจริง ๆ แล้วอะถ้าเขาอะ รีบๆทิ้งอดีตนึกออกใช่ไหมทิ้งเดือนพฤษภานี้ให้รอดอะมีตั้ง 4 เคสนะ รีบๆทิ้งอดีตไปให้ได้อะไม่ต้องอยู่ในรอบการประเมินแบบ เป็น 12 เดือนอะเขาอะก็อาจจะรอดแล้วก็ได้ นึกออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็น เรื่องแรกที่แนะนำให้ทำเลยก็คือว่า มีออเดอร์ให้มากเกิน 400 ออเดอร์ในช่วง 3 เดือนย้อนหลังตลอดตลอดนี่นะ